สี่คู่น่าเชียร์สำหรับค่ำวันนี้ไม่ต้องคัดผมจัดไม่เช่นเคยครับผมโอ้โหเมื่อวานนี้ครับมาแค่สองไม่มาสองครับหากลบแบบนี้ก็ถือว่าจบเจ้ากันไปไม่ว่ากันครับเดี๋ยวนี้จัดให้งามๆนะครับก่อนที่จะไปจัดให้เนี่ยบอกเลยว่าในบ้านของเราเนี่ยก็ยังหวานฉ่ำอีกเช่นเคยครับไม่ว่าจะเป็นสายตลาดสดตัวเน้นจุลบั้มมาครบจบที่เดียวจริงๆครับเปิดใจเข้ามาบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับทางเข้าอยู่ใต้โปรไฟล์ครับรับรองเข้ามาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนครับกลุ่มนี้มีแต่ให้กับให้ครับการเดี๋ยววันนี้จัดให้สี่ตัวเน้นๆไปชมได้เลยตัวเน้นคู่ที่หนึ่งไปที่ยูฟ่าเนชั่นลีกระหว่างเจ้าบ้านอิตาลีเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเยอรมันเตะในเวลาตีสองสี่สิบห้าครับจากข้อมูลที่ผมดูมาและภาพรวมต่างทั้งสองทีมครับผมเกมบอลทั้งคู่เนี่ยค่อนข้างที่สูสีกันมากๆครับผมแต่อิตาลีเนี่ยมีสภาพทีมที่ดีกว่าครับผมและเล่นในบ้านอีกด้วยทางฝั่งเยอรมันเนี่ยก็มองว่าขาดตัวผู้เล่นอย่างฮาแวร์ตและเวียตครับผมส่งผลเกมแนวรุกพอสมควรครับผมนั้นเนี่ยต้องมาเยือนด้วยเน้นแบบรัดกุมครับแต่เชื่อว่านานๆไปเนี่ยผมมองว่าโดนเจ้าบ้านแน่นอนไม่ว่าจะโมเมนตัมที่เปิดมากระแสต่างประเทศหรือว่ากระแสภายในที่ผมดูมาเนี่ยผมมองว่าเทไปฝั่งอิตาลีเจ้าบ้านค่อนข้างเยอะเลยครับเชื่อว่าวันนี้อิตาลีเฉือนชนะได้แน่นอนครับคู่นี้เลือกเชียร์อิตาลีครับตัวเน้นคู่ที่สองก็ยังอยู่ที่ยูฟ่าเนชั่นลีกระหว่างเจ้าบ้านเนเธอร์แลนด์เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างสเปนเตะในเวลาตีสองสี่สิบห้าครับที่ดูๆมานะครับผมคู่เนี่ยมองว่าน่าจะสูสีสู้กันได้สนุกแน่นอนเพราะเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมใหญ่ครับผมแน่นอนว่าโอกาสเนี่ยเป็นได้ทั้งหมดเลยก็ว่าได้ครับโอกาสพอๆกันขึ้นอยู่กับว่าเกมเนี่ยมีความเด็ดขาดมากกว่ากันครับผมแต่ถ้าดูจากผลงานที่ผ่านมาเนี่ยสเปนเนี่ยฟอร์มยอดเยี่ยมคงเส้นคงวามากกว่าครับผมการมองว่าคว้าชัยมารัวๆหลายนัดติดต่อกันครับผิดกับเจ้าบ้านฮอลแลนด์เนี่ยก็มองว่าที่เอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ครับผมนักเตะหลายๆคนเนี่ยเป็นหน้าใหม่ๆทั้งนั้นเลยครับและยังปรับจูนพวกเก่าๆไม่ติดสักทีครับผมก็ต้องยอมรับว่าชั่วโมงเนี่ยสเปนเนี่ยกำลังมาโหดครับมองว่าโมเมนตัมที่ดูมาและกระแสภายในกระแสต่างประเทศเนี่ยก็เทไปฝั่งทีมเยือนสเปนค่อนข้างเยอะเลยครับเชื่อว่าวันนี้สเปนน่าจะเก็บสามแต้มกลับออกไปได้แน่นอนครับคู่นี้เลือกเชียร์สเปนครับตัวเน้นคู่ที่สามก็ยังอยู่ที่ยูฟ่าเนชั่นลีกระหว่างเจ้าบ้านโครเอเชียเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างฝรั่งเศสเตะในเวลาตีสองสี่สิบห้าครับโครเอเชียเนี่ยเป็นรองแชมป์กลุ่ม เอ หนึ่ง ครับผมอาจจะฟอร์มไม่ดีสักเท่าไหร่ครับผมแต่ยังได้เปรียบเรียกเสียงเชียร์เล่นในบ้านครับผมกลุ่มตัวเก่าเนี่ยก็ยังอยู่กันเพียบขณะที่ฝรั่งเศสเนี่ยก็มองว่าเป็นแชมป์กลุ่ม เอ สอง เรียกเอ็มบัปเป้กลับมาครับผมเกมรุกเนี่ยค่อนข้างดุดันมากกว่าเดิมแน่นอนครับเกมรุกเนี่ยจัดจ้านดูแล้วว่าตาไก่ฟอร์มร้อนแรงขนาดนี้ฮะก็มองว่ายังไงก็หวานหมูแน่นอนครับสำหรับค่ำคืนนี้เชื่อว่าหนึ่งเมล็ดนี้เห็นแน่นอนไปลุ้นเมล็ดที่สองแล้วกันครับคู่นี้เลือกเชียร์ฝรั่งเศสครับตัวเน้นคู่ที่สี่ก็ยังอยู่ที่ยูฟ่าเนชั่นลีกระหว่างเจ้าบ้านเดนมาร์กเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างโปรตุเกสเตะในเวลาตีสองสี่สิบห้าครับจากข้อมูลที่ผมดูมาครับผมเจ้าถิ่นเดนมาร์กเองเนี่ยเล่นได้เหนียวแน่นครับ แต่ก็โอกาสที่จะชนะในเกมเนี่ยค่อนข้างยากเลยครับส่วนทางกับโปรตุเกสเนี่ยฟอร์มมาดีตลอดเลยครับแม้ว่าจะเสมอไปบ้างครับแต่ยังไม่แพ้ใครไปแล้วห้าเกมหลังสุดครับผมจากสถิติที่เจอกันมาเนี่ยเป็นทางโปรตุเกสเนี่ยค่อนข้างคมอยู่ตลอดเลยครับโมเมนตัมที่เปิดมากระแสภายในกระแสต่างประเทศที่ผมดูมาเนี่ยก็เทไปฝั่งโปรตุเกสค่อนข้างเยอะเลยครับเชื่อว่าวันนี้โปรตุเกสยิงเกินเป้าแน่นอนสองเมล็ดมีเห็นแน่นอนครับคู่นี้เลือกเชียร์โปรตุเกสครับ ก็จบลงนะครับกับสี่ตัวน่าเชียร์สำหรับค่ำวันนี้ไม่ต้องคัดผมจัดมาให้เช่นเคยผมอยากได้แนวทางเพิ่มเติมมากกว่านี้อยากอิ่มจุกๆฟินๆมากกว่านี้อยากมีมันนี่ใช้มากกว่านี้ครับใต้โปรไฟล์เลยครับรับรองเข้ามาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนผมการันตีได้ครับตัวที่คัดจัดให้วันนี้เตรียมอิ่มหนำสำราญเตรียมรับมันนี่อีกเช่นเคยเลยครับบอกเลยว่ามั่นใจจัดๆชอบก็จัดขัดกระสวนมากครับขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ครับเดี๋ยววันนี้จัดให้ในบ้านแบบงามๆเลยครับวันนี้ขอตัวลาก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ